بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญ ความเมตตา และทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้อง ผู้ ใฝ่หา และให้ความสนใจในการที่จะพัฒนาปรับปรุงชีวิตของท่าน พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของหัวใจ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย สืบเนื่องจากในบทเรียนที่ผ่านมา ผมได้พูดคุยกับพี่น้องว่า ในร่างกายของมนุษย์เนี่ย มีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง เมื่อเนื้อก้อนนั้นดี ร่างกายทั้งหมด ย่อมส่งผลดีไปด้วย และเมื่อเนื้อก้อนนั้นเสีย ผลพวงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ก็เสียไปด้วยเช่นเดียวกัน ท่านนบีได้บอกกับเราว่าเนื้อก้อนนั้นคือหัวใจของเรา พี่น้องครับผมได้อธิบายให้พี่น้องได้เห็น ถึงสิ่งที่เป็นความสำคัญ ในการที่อัลลอฮ์ได้ส่งศาสนทูตคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับประชาชาติของท่าน สาระสำคัญในการที่อัลลอฮ์ได้ส่งศาสนทูตมานั้นก็บน สิ่งจำเป็น3ประการจากพื้นฐานอัลกุรอานอายะห์ที่อยู่บนกระดานนี้ ประการที่1ก็คือ มาอ่านอัลกุรอาน แปลว่ามาสอนอัลกุรอาน ให้กับประชาชาติของท่าน ประการต่อมา จะต้องมาเรียนรู้และทำความเข้าใจในอัลกุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของท่านนบีแปลว่านี่คือหน้าที่ของประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการสุดท้ายคือนำมาสู่การขัดเกลามาสู่การปรับปรุง และแน่นอนที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะปรับปรุงในการที่จะหล่อหลอมให้มันเป็นสิ่งที่ดีนั้นก็คือเรื่องของหัวใจ ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราหันมาให้ความสนใจกับสุขภาพใจของเราแค่ไหน บางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบนะ เขาบอกว่า ฟัลฮายาตุฮายาตุลกอลบ อันนี้น่าสนใจนะ ฟัล ฮายาตุ ฮายาตุลกัลบ ผิด นะ ฮายาตุลกัลบ วัลเมาตุ เมาตุลกัลบ วัลมารดุ มารดุลกัลบ พี่น้องลองดู ฟัลฮายาตุฮายาตุลกัลบิ วัลเมาตุ เมาตุลกัลบิ วัลมารดุ มารดุลกัลบิ สามอย่าง ฟัลฮายาต เขาบอกว่าการมีชีวิตที่แท้จริงเนี่ย ก็คือการที่หัวใจนั้นมีชีวิต แปลว่าการที่เราจะบอกว่าเรามีชีวิตเนี่ย ให้ดูที่หัวใจเป็นหลัก วัลเมาตุเมาตุลกัลบ แล้วก็ความตายเนี่ยมันก็คือการที่หัวใจนั้นได้ตาย และการป่วยไข้ก็คือการที่หัวใจป่วยไข้ ฮายาตแปลว่ามีชีวิตเมาต์แปลว่าตายมรัดแปลว่าป่วย ฉะนั้น สิ่งที่จะเป็นเครื่องหมาย ว่ามีชีวิตว่าตายหรือป่วย ดูที่หัวใจเป็นหลัก ฟัลฮายาตุฮายาตุลกัลบวัลเมาตุเมาตุลกัลบวัลมารดมารดุลกัลบ เวลาเป็นเช่นนี้เนี่ยเราจะพบนะครับว่า ทั้งอัลกุรอาน แล้วก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่าน ได้ชี้ถึงความสำคัญ ในการที่จะให้เรานั้นตรวจสอบ หัวใจของเรา พี่น้องลองดูหะดีษบทนี้ เอาลองดูนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะ อิน นัลลอฮะ อินนัลลอฮะลายันซุรุ ลา ยันซุรุ อิลา ซุวาริกุม อินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาซุวาริกุม วะอัมวาลิกุม อันนี้แค่นี้นะเดี๋ยวจะงง วะ อัมวาลิกุม วะลากิน ยันซุรุ อิลา กุลูบิกุม วะอามาลิกุม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลลอฮะ ลา ยันซุรุอิลาซุวาริกุม วะอัมวาลิกุม วะลากิน ยัน ซุรุ อิลา กุลูบิกุม วะอามาลิกุม พี่น้องอยู่ตรงนี้ แท้จริง อัลลอฮ์ อินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์ ลายันซุรุแปลว่าจะ ไม่ พิจารณา อีลาสุวาริกุมไปยัง รูปลักษณ์ของท่านผมแปลอย่างนี้ พระองค์จะไม่ได้พิจารณานะ พระองค์ไม่ได้ไปดูที่รูปลักษณ์ของท่านว่าท่านเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนขาวเป็นคนดำ สวด แปลว่ารูปลักษณ์ของท่านจะเป็นลักษณะอย่างไรจะสูงจะเตี้ยจะดำจะขาวจะอ้วนจะผอม สวดรูปลักษณ์ของท่านเนี่ยพระองค์ไม่ได้ไป เวลาพระองค์จะตัดสินเวลาพระองค์จะพิจารณาเวลาพระองค์จะให้คะแนนเนี่ย พระองค์ไม่ได้มาดูตรงนี้ ว่าอัมวาลิกุมและทรัพย์สินของท่านแปลว่าทรัพย์สิน วาลากินแต่ถ้าว่า ยันซูรุอิลากุลูบิกุม พระองค์มอง หรือ พิจารณา ไปยังอะไรกุลูบแปลว่าหัวใจ วะอามานและการงาน เวลาเราดูหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม แปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเวลาพระองค์จะพิจารณา พระองค์จะมอง แปลว่าพระองค์จะทรงตอบแทนให้กับเขาอย่างไรเนี่ย พระองค์ไม่ได้พิจารณาว่าคนคนนั้นเนี่ยมีรูปลักษณ์อย่างไร มีรูปลักษณ์อย่างไร ไม่ได้พิจารณาว่าคนคนนั้นมีทรัพย์สินเงินทองมากแค่ไหน พระองค์ไม่ได้ตัดสินตรงนี้ฮะ พระองค์ไม่ได้ตัดสินคนที่หล่อหรือเปล่า สวยหรือเปล่า ขาวหรือเปล่า ดำหรือเปล่า สูงหรือเปล่าเตี้ยหรือเปล่าอ้วนหรือเปล่าผอมหรือเปล่าองค์ประกอบเหล่านี้ไม่ใช่สาระสำคัญในการที่พระองค์จะตอบแทนจะให้คะแนน ในอะไรในการกระทำของเขาเลย ทรัพย์สินของเขาก็เหมือนกัน พระองค์ไม่ได้ไปดูว่าไอ้คนนี้รวยจน มีเงินมากคนนี้แปลว่าคนดีกว่า เป็นคนที่มีทรัพย์สินมากแปลว่าน่าจะดีกว่าเปล่า แต่สิ่งที่เป็นมาตรฐานในการวัดแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาตรฐานในการที่พระองค์จะให้ต่อบ่าวของพระองค์นั้นพี่น้องครับสำคัญนะ สำคัญมากเลยพี่น้องดูตรงนี้ พระองค์ ดูที่หัวใจของเขา หนึ่ง พระองค์ดูที่อะไร หนึ่ง หัวใจ สอง การงาน เห็นไหม สองสิ่งนี้ต่างหากที่เป็นเครื่องวัด สองสิ่งนี้ต่างหากที่เป็นเครื่องวัด ว่าเขาจะอยู่ในระดับไหนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์จะทรงเมตตาเขา หัวใจของเขาเป็นอย่างไร หัวใจของเขาเป็นหัวใจที่ปราศจากการตั้งภาคีต่อพระเจ้าไหม เป็นหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ต่อพระองค์ไหม เป็นหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยการมอบหมายต่อพระองค์ไหม เป็นหัวใจที่เขายอมจำนนต่อพระองค์ไหม เป็นหัวใจที่ปราศจากสิ่งที่จะมาทำให้เกียรติของพระองค์นั้นมันทรงหม่นหมองไหมเช่นการตั้งภาคีการกระทำในสิ่งที่เป็นเหตุที่จะทำให้เรานั้นไปกระทำการใดที่จะทำให้เกิดความโกรธเกรี้ยวของพระองค์ไหม ต่อมาการงานของเขาเป็นอย่างไร การงานแห่งการปฏิบัติของเขาเขาปฏิบัติสิ่งที่เป็นความดีที่อยู่ในมาตรฐานของอัลอิสลามไหม เขาปฏิบัติในสิ่งที่เป็น คุณประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาได้รับความพึงพอพระทัยจากพระองค์อัลลอฮ์ในโลกหน้าไหม พระองค์ดูที่หัวใจ พระองค์ดูที่การงานพี่น้องครับ วันนี้สิ่งที่เราจะตรวจสอบตัวเราวันนี้ พี่น้องครับบางคนเนี่ย การพยายามดูแลรูปร่างตัวเองให้ดูดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วผมไม่ได้ว่าอะไร ผมเผ้าการแต่งกาย การใช้ชีวิต การทำให้ เป็นที่ น่าเชื่อถือหรือทำให้ มีผลต่อการดะวะห์การเผยแผ่อิสลามเป็นจุดสนใจอันนี้ไม่ใช่เรื่องทำไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่ทำได้ แล้วก็การพยายามหาสิ่งที่เป็นริสกีทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวและสังคมทำได้ แต่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องพยายามหมั่นตรวจสอบของเรานอกเหนือจากรูปลักษณ์ของเราและทรัพย์สินของเราก็คือหัวใจและการงานเนี่ย หัวใจและการงานเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะสนใจรูปร่างของตัวเองส่วนใจสนใจเรื่องรายได้ของเขาว่าเขาจะมีรายได้มากแค่ไหนน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่พอเวลาหัวใจของเขาป่วยไข้เนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจนะ รูปร่างเขาเวลาร่างกายเขาไม่แข็งแรงเนี่ยเขาไปหาหมอ ร่างกายเขาป่วยไข้เขาไปหาหมอเขาไปตรวจไปกินยาไปรักษาไปพักผ่อน พอเวลาสุขภาพทรัพย์ มันไม่ดีเนี่ยก็พยายามคิดหาวิถีทางในการที่จะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่ม ผมไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือวันนี้บางทีหัวใจเราป่วยเราลืม หัวใจเราป่วยไข้ หัวใจเราป่วยแทบจะตายอยู่แล้วเนี่ยเราลืมมันไง เราไม่ได้ให้ความสนใจการงานของเราบกพร่องแค่ไหนเราก็ลืมไปเพราะเราไปดูสองส่วนแรก เราไปดูเรื่องรูปลักษณ์ของเราสุขภาพของเราเราไปดูเรื่องทรัพย์สินของเราแต่สิ่งที่จะเป็นส่วนที่ได้รับการพิจารณาจากอัลลอฮฺตะอาลาก็คือหัวใจและการงานเราลืมไง พอเวลาเราลืมในสิ่งนี้ปุ๊บมันเกิดปัญหาทันทีพี่น้องครับ เวลาเราไปพบกับอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าเราจะพารูปลักษณ์ที่งดงามไป เราพาทรัพย์สินเงินทองไป แต่วันนั้น สองสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเรานะ มันเป็นประโยชน์กับเราคือหนึ่งหัวใจของเราไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพไหน มันจะเป็นประโยชน์กับเราก็คือการงานที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลดีกับเราในโลกหน้าอย่างไร ตรงนี้ต่างหากพี่น้องครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เป้าหมายที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกกับเราให้เราได้พิจารณาในหะดีษบทนี้ ที่บอกกับเราชัดเจนนะครับว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อัลลอฮ์จะไม่ได้พิจารณา ในรูปลักษณ์ในทรัพย์สินแต่พระองค์จะดูว่าหัวใจของเจ้าและการงานของเจ้าเป็นอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ เราหันกลับมาตรวจสอบสุขภาพใจของเรา เรามาตรวจสอบว่าวันนี้หัวใจของเราเป็นอย่างไรพี่น้องครับ ผมได้บอกแล้วว่าการมีชีวิตที่แท้จริงคือการที่หัวใจมีชีวิตที่ดี ความตายที่แท้จริงก็คือการที่หัวใจตายด้านจากสัจธรรม ความป่วยไข้ก็คือการที่หัวใจของท่านป่วยไข้ พี่น้องครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นไหม เวลาท่านไปหาหมอนะ แล้วหมอเนี่ย บอกกับท่านว่า ท่านป่วยเป็นโรคร้าย เมื่อไรก็ตามที่หัวใจของท่านห่อเหี่ยว ร่างกายจะทรุดทันทีเลย ร่างกายของท่านจะทรุดทันทีเลย แต่เมื่อไรก็ตามแต่ที่หัวใจของท่านเข้มแข็ง ร่างกายก็จะมีพลัง และสามารถที่จะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ถึงแม้ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นพลังใจเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ทำอย่างไรที่จะให้ เรามีชีวิตอยู่ในสภาพที่หัวใจของเรามีชีวิต เราอย่าเป็นคนที่มีชีวิตในสภาพที่หัวใจตาย อย่าเป็นคนที่มีชีวิตในสภาพที่หัวใจป่วย เราจงมีชีวิตในสภาพที่หัวใจของเราก็มีชีวิตด้วย การมีชีวิตของหัวใจคือการที่เขาได้รับสารอาหารที่สำคัญคืออีหม่านต่ออัลลอฮ์ คือการขัดเกลา คือการหล่อหลอม คือการเติมเต็มอิสลามในช่องว่างของหัวใจ ทำอย่างไรที่จะให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่อุดมไปด้วยสิ่งที่เป็นหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเอาอิสลามเข้าไปอยู่ในหัวใจความไม่ดีงามทั้งหลายมันจะถูกขับออกโดยปริยาย อันพี่น้องผู้มีเกียรติครับ นี่คือสิ่งที่มีความสำคัญ สิ่งที่ท่านจะต้องให้การดูแลรักษาแล้วก็พยายามที่จะตรวจสอบอยู่ทุกวัน ไม่ต่างกับที่ท่านดูรูปร่างของท่านว่าทำยังไงให้มันดูดีทุกวัน ทำอย่างไรที่จะให้ ทรัพย์สินของท่านมันเพิ่มขึ้นมากๆ ท่านอย่าลืมดูว่าวันนี้หัวใจของท่านป่วยไหม ถ้ารูปร่างท่านดูงดงามทรัพย์สินมีมากแต่หัวใจป่วย มันถือว่ามันป่วยการครับ ท่านมีทรัพย์สินมากมีรูปลักษณ์ที่ดีแต่การงานของท่านเป็นการงานที่แย่ป่วยการครับ เพราะเวลาเราไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ไม่ได้พิจารณา พระองค์ไม่ได้ดูว่าหน้าตาหล่อแค่ไหนสวยแค่ไหนพระองค์ไม่ได้ดูว่ารวยแค่ไหนจนแค่ไหนแต่สิ่งที่พระองค์จะดูก็คือหัวใจของท่านเป็นอย่างไรการงานของท่านเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับมาตรวจสอบตัวเราเองและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้หมั่นตรวจสอบสองสิ่งนี้ คือหนึ่งหัวใจสองการงาน เมื่อตรวจสอบและพบว่ามันกำลังป่วยไข้ พบว่ามันกำลังป่วยไข้ รีบรักษาซะ อย่าปล่อยให้มันเป็น โรคร้ายเกาะกินหัวใจจนกระทั่งทำให้หัวใจนั้นมันตายด้านไปจากหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพี่น้องครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เราทราบดีนะ เราทราบดีว่าอัลลอฮ์เวลาพูดกับผู้ศรัทธาเนี่ย ภาษากุรอานเขาเรียกขิตอบ อัลลอฮ์จะบอกยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอ้บรรดาผู้มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย รู้ไหมว่าความหมายของมันคืออะไรอัลลซีนัสตะญาบูลิลลาฮิตะบารอกวะตะอาลา คำว่าอามานูในที่นี้แปลว่าบรรดาผู้ที่ตอบรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ยอมจำนนต่อหลักการของพระองค์ทั้งคำพูดและการกระทำ ฉะนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหมายของการยอมจำนน และการยอมจำนนและการตอบรับคือเครื่องหมายแห่งอีมาน ในอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อีมานมันจึงประกอบไปด้วย หัวใจ คำพูดและการปฏิบัติ ส่วนที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ในอีมานก็คือเรื่องของหัวใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา ท่านได้บอกได้ชี้ ไปที่หัวใจ และได้บอกว่าอัตตักวาฮาฮุนา นบีบอกว่าการยำเกรง ซึ่งการยำเกรงนั้นเป็นผลที่เกิดขึ้นจากอีมานที่เรามีต่ออัลลอฮ์นบีบอกว่าอัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนายูชีรุอิลาศอดริฮิซะลาสมัรรอตนบีชี้ไปที่หัวใจ ชี้ไปที่อกของท่าน แล้วก็บอกว่าตักวาอยู่ที่นี่ ตักวาอยู่ที่นี่ตักวาอยู่ที่นี่นบีบอกอย่างนี้ถึง3 ครั้ง เพื่ออะไรพี่น้องครับ เพื่อที่จะบอกว่านี่คือส่วนสำคัญ มะฮัลลุตตักวาฮุวัลกัลบ ตำแหน่งแห่งการตักวา ที่มาแห่งการตักวาแล้วกันมันคือหัวใจ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เราต้องตรวจสอบหัวใจของเราให้ดี เมื่อมาตรฐานของหัวใจมันคือมาตรฐานของชีวิต หัวใจป่วยชีวิตป่วย หัวใจตายชีวิตตาย หัวใจแข็งแรงชีวิตแข็งแรง เมื่อชีวิตเมื่อหัวใจคือต้นเรื่องของทุกๆสิ่งที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเรา จงหันกลับมาดูหัวใจของเราให้ดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ที่เราได้ให้ความสำคัญกับหัวใจ มันจะทำให้ส่วนอื่นในร่างกายของเรา ทั้งคำพูดทั้งการกระทำมันจะถูกพัฒนาไปในทางที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเราป่วย พี่น้องครับหัวใจป่วยเนี่ย อิจฉาริษยาก็เป็นอาการของความป่วย การคิด หดหู่มีความคิดที่เศร้าซึมหงอยเหงา มีความคิดที่อิจฉาริษยา มีความคิดที่โกรธเคืองบาดหมาง เหล่านี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากหัวใจทั้งสิ้นเลย แล้วเวลาหัวใจเราอยู่ในสภาพป่วยอย่างเนี้ย แล้วเราไม่รีบเยียวยารักษา ในที่สุดมันก็จะส่งผลสู่พฤติกรรม แล้วพฤติกรรมก็ไปตอบสนองความป่วยไข้ของหัวใจ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจปล่อยให้มันป่วยป่วยป่วยโดยไม่เยียวยารักษาอะไรเลยในที่สุดมันก็ตาย เมื่อหัวใจตาย ถึงแม้ว่าท่านจะมีลมหายใจ ชีวิตของท่านก็เปรียบเสมือนคนที่ตายแล้ว เพราะเมื่อหัวใจตาย ชีวิตท่านก็จะไร้ประโยชน์เพราะ การกระทำมันคือสิ่งที่เป็นผลของสิ่งที่อยู่ในหัวใจของท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับวันนี้ฝากเรื่องนี้ไว้ เพื่อที่เราจะได้หันมาตรวจสอบ แล้วต่อไปจะได้เรียนรู้กันว่าหัวใจของเรานั้นมีกี่ระดับ แต่ละระดับคืออะไร แล้วอาการของแต่ละระดับเป็นอย่างไร สาเหตุของมันคืออะไรการเยียวยารักษาอย่างครบวงจรที่ศาสนาบอก เป็นอย่างไร ในช่วงเวลาที่ผมรับผิดชอบจะนำข้อมูลเหล่านี้มาพูดคุยกับพี่น้อง เพื่อที่เราจะได้ตรวจสุขภาพใจของเราเพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นบุคคลที่แข็งแรงทั้งหัวใจและร่างกายและที่สำคัญที่สุดเพื่อวันหนึ่งที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮ์เราจะได้กลับไปในสภาพที่หัวใจของเรานั้นปกติสุขดี เป็นหัวใจที่ปลอดภัยจากการกระทำหรือหัวใจที่ปลอดจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับวันนี้คงจากลาเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
سبحان والحمد لا إله إلا الله والله.